พาเบิ่งระบบน้ำโซล่าเซลล์นะครับ เอาไอ้ผมถามเนี่ยบัดนี้ ไอ อันนี้ใส่งบหลายปานใดครับ ในการเฮ็ด
ไอ้เจาะ
เฉพาะเจาะเอาเจาะก่อนก็ได้
เจาะเจาะนี่สองหมื่น
เจาะสองหมื่น
แม่นเป็นเป็นท่อเป็นระบบแอร์จอท่อแอร์จอ
สองหมื่นถ้วนบ่ครับ
สองหมื่นถ้วน
ใส่สร้างอยู่ไสครับ
มาแต่พุทธพุทธกระปุ่น
กุดกระปุ่น อุบล
แม่นครับอุบลครับอุบล
โอ้ บ้านนี้เจาะนี่เพิ่นรับประกันบ่ครับ
รับประกันปีหนึ่ง
ลึกจักเมตรนี่ครับของไอ้นี่
ตัวนี้มันพอน้ำเร็วมันอยู่สามสิบสามเมตร
สามสิบสามเมตร โอ้คือตื้นนี่ครับ
เดินเดิน
โอ้เพิ่นรับประกันนำ
แม่นครับเพราะว่ามันมันพอน้ำอยู่สิบห้าเมตรนะ
อ๋อ โอ้ เฉพาะเจาะนี่สองหมื่น
แม่นครับ
บานเฮ็ดแท่งนี่ครับวันนี้
แท่งนี่สี่หมื่นกับห้าหมื่นซ้ำห้าหมื่นซะ
โอ้สูงจักเมตรครับ
รวมถัง ตัวนี้ห้าเมตรตัวห้าเมตรครับ
ตกหาเมตร บานนี้ร่วมโซลาร์เซลล์นำบ่
บ่บ่รวมบ่รวมครับโซลาร์เซลล์นี่สามหมื่น รวมเบ็ดเสร็จเทิงน้ำเทิงจอนี่ประมาณแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งเลยบ่ครับ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งครับ
โห ถือว่าราคาค่อนข้าง สำหรับผมกับแพงนะครับสำหรับผู้
แพงแพงอยู่ ถ้าทำบ่บ่มีทุนก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ครับแม่นครับ
แมนผู้มาถึงกับแพงแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วมันจบมันบ่ครับ
แม่นจบจบ
หลังจากที่ขุดมานี่จักปีแล้วครับ
สี่สองปีน้ำเฮานี่แหละ
บ่มีปัญหาเรื่องน้ำ
บ่บ่บ่
โอ้ บ่มีปัญหาเรื่องน้ำเลย เจาะสองหมื่นดีครับ
แม่นครับ
บานเฮ็ดแท่งขึ้นไปอีกสี่หมื่น
ประมาณห้าหมื่นครับห้าหมื่นรวม
ห้าหมื่นรวมถังห้าห้าเมตรบ่ครับ
แม่น ห้าเมตร
สร้างบ้านเฮา
ทางหน้า
หน้า
น้องน้องไม่เท่าครับ
โอ้
กันเอง
บ้านแผงโซลาร์เซลล์จักหมื่นบัดนี้ครับ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นแผงโซลาร์เซลล์นี่เอามาจากไสครับ
มาตามหน้าเท่านี้แหละครับ
อำนาจเฮาแม่นบ่ โอ้ แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็คือจบ อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสร้างครับเป็นเครือข่าย
ที่หน้ามันสิได้บ่ล่ะ
เฮ็ดระบบน้ำก็ ต้องลงทุนแน่ครับแต่ว่าคันลงทุนแล้วก็ คือ เทื่อเดียวเลยนะครับ อย่างนี้แหละครับน้ำ น้ำไหลแห้งครับ
ผมบ่มั่นใจว่าถ้าสิไปถาเขาเจ้า
สูงห้าเมตรครับผม
ยามใด
นี่ครับข้อดีของระบบ
ดีกว่าครับ
โซลาร์เซลล์ นะครับการเฮ็ดเกษตรก็ต้อง ปัจจัยสำคัญก็ต้องมีน้ำครับในการเฮ็ดเกษตร บ่ว่าสิเฮ็ดเกษตรหรือบ่ว่าสิเลี้ยงสัตว์นะครับก็ต้องอาศัยน้ำเป็นส่วนสำคัญในการเฮ็ด คันบ่มีน้ำก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็ ถ้าผู้ใด อ่ามีความสนใจนะครับที่อยากจะติดต่อสอบถาม เรื่องโซล่าเซลล์เรื่องการเจาะน้ำนะครับ หรือว่าติดต่อช่างก็ ถามมาได้นะครับอยู่โซน อำนาจนี่นะครับโซล่าเซลล์ การติดตั้งโซล่าเซลล์โซนอำนาจแล้วก็ ช่างขุดเจาะนะครับโซนอุบลนะครับ
วันนี้ระยะห่างนี่